นะครับทางสัญจรของพี่น้องประชาชนนะครับ ที่สัญจรไปมานะครับ บนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนที่มาทำกิจกรรมนะครับ เนื่องจากนะครับทางกลุ่มของท่านนะครับ ยังไม่ได้นะครับ แจ้งกิจทำการชุมนุมนะครับตามพรบยานสาธารณะนะครับในช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงของนะครับมาตรการการป้องกันนะครับโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ ตามพระราชกำหนดนะครับต้องขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ช่วยปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ในการยืนในแต่ละจุดนะครับ ขอความร่วมมือเปิดช่องทางเดินให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้เดินทางให้โดยสะดวกนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอความร่วมมือนะครับ ไม่ยืนกีดขวางทางสัญจรนะครับ ที่พี่น้องประชาชนนะครับได้เดินทางตรงจุดบนข้างบนนี้ได้โดยสะดวกนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ไม่ยืนปิดตรงทางเดินทางเข้าทางออกนะครับ และการทำกิจกรรมของท่านในวันนี้นะครับ ไม่ได้ขออนุญาตที่จะแจ้งการชุมนุมไว้นะครับ ให้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่มาทำกิจกรรมนะครับ ขอให้อยู่ในกรอบนะครับของกฎหมายนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ และในช่วงนี้นะครับ ยังมีภารกิจนะครับ ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ยังไม่ได้อ่าคลี่คลายไปนะครับ ต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะครับรวมด้วยช่วยกันในการแก้ปัญหานะครับ ไม่จับกลุ่มกันนะครับ ยืนนะครับเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับและที่สำคัญนะครับ ไม่ยืนกีดขวางทางเดินเท้าของพี่น้องประชาชนที่จะเดินเข้าห้างหรือเดินทางไปมาบนสกายวอล์กตรงนี้นะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ไม่ยืนขวางนะครับ ให้ขอความร่วมมือนะครับ การทำกิจกรรมของท่านในวันนี้นะครับสุ่มเสี่ยงต่อการผิดต่อกฎหมายนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ กฎกติกาของสังคมด้วยนะครับ การที่ท่านยืนขวางตรงทางเดินทำให้พี่น้องประชาชนท่านอื่นเขาเดือดร้อน ในการที่จะสัญจรไปมานะครับ ให้ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ยืนนะครับ ไม่กีดขวางตรงทางเดินเท้านะครับ ตรงทางเข้าออกหรือทางขึ้นลงบันไดนะครับ การทำกิจกรรมของท่านในวันนี้นะครับ ไม่ได้ขออนุญาตไว้นะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ บ้านเมืองเรานะครับ มีกือมีแปรนะครับ เราต้องปฏิบัติตามกรอบที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เรามาในวันนี้ มาเพื่อดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยนะครับ ต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ